สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปาก็พามาชมขนุนนะ ขนุนยายปาได้กินแล้วด้วยจ้ะเนาะนะคะอันนี้ก็โดนมีดเนาะนะคะลูกนี้โดนมีดแต่ก็ยังบ่บ่ได้เอาทิ้งเนาะนะคะเขาก็ใกล้สุกแล้วนะคะ นี่นะคะเริ่มแก่แล้วเนาะนะคะดูตรงตานะคะเริ่มห่างเนาะนะคะ อ่าคนเอ่อลูกลูกเขยกับลูกสาวบอกว่ามันไม่ดีกินเนาะ ทำไมมันบ่ดีกินพี่น้องมันดกโพดดกปลาล่ำปลาเหลือพี่น้องนะคะ มันดกนะคะปีนี้ยายปาก็เลยมานี่นะคะ แล้วเขาบอกว่าลูกบ่ใหญ่เนาะปีนี้ยายปามาจัดการฟันทิ้งหมดเลยนะ ฟันอันที่มันดกเกินอ่ะนะคะมันมันออกมาแบบมันไม่สวยเนาะ มันดกเกินยายปาก็ฟันทิ้งเนาะนะคะนี่เดี๋ยวยายปาก็จะมาฟันทิ้งอีลูกข้างๆเนี่ยนะคะ เนาะ อันนี้แก่แล้วนะคะนี่สองลูกนี่แก่แล้วเนาะ เห็นบ่ค่ะ ลูกเล็กๆนะคะยายปาก็จะเอาไว้ที่ลูกสวยๆเท่านั้นเนาะนะคะ เนี่ยนะคะเริ่มแก่แล้วเนาะนะคะอันนี้เดี๋ยวยายปาก็จะเอารออีกแป๊บหนึ่งเนาะนะสองสามวันยายปาก็จะ ฟันแล้วก็จะเอาไม้ไปเสียบเนาะให้เขาสุกนะคะ เดี๋ยวยายปาจะให้ดูเนื้อเนาะนะคะ เป็นขนุนพันธุ์จำปีเนาะ พูดนะคะพี่น้องมันดกอะดกยันนู่นนะพี่น้องเห็นบ่ มันปลายบ่นะนั่นยายปาฟันบะถึงเลยพี่น้อง ยายปาฟันทิ้งเยอะเลยนะคะเห็นกิ่งก้านบ่เนี่ย ฟันทิ้งหมดเลยเนาะ เห็นบ่ค่ะร่วงปือดินเลยนะคะยายปาฟันทิ้งเนาะ เนี่ยที่เหลืองๆอ่ะฟันทิ้งด้วยจ้ะพี่น้องนี่ แล้ววันนั้นเขามาขอยายปาก็ให้ไปอีกเนาะ ใครอยากกินยายปาก็บ่ห่วงแล้วจ้ะให้ไปนะคะ ไอ้ที่ลูกเล็กๆยายปาก็ฟันทิ้งเนาะ เพราะว่าไม่งั้นไม่ได้กินนะพี่น้องอันไม่ได้กินจริงๆเนาะ ยายปาก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะ ยายปาถูกหลอกหรือเปล่านะคะ เพราะเขาบอกว่าเป็นพันเอ่อขนุนพันจำปีนะพันจำปีแล้วยายปาก็ไม่เคยมาไม่เคยได้กินทักทีนะคะมีแต่ลูกเขยกับลูกสาวได้กินเนาะ ลูกเขยลูกสาวบอกว่ามันไม่ได้กินแม่วะเด้ เนาะเพราะว่ามันดกเกินนะคะ ดกจนแบบ ยวงไม่มีอ่ะพี่น้องยวงบ่มีนะคะลูกนี่ก็คงใกล้จะสุกแล้วพี่น้องลูกนี่นะ โดนมีดจ้ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวยายปาก็จะเอาไปไว้เนาะ เมื่อกี้สุกคาต้นลูกนึงนะนี่ ลูกนี่เนาะนะคะนี่ กิ่งนี่เนาะ ยายปาเด็ดไปแล้วเนาะเดี๋ยวยายปาจะพาไปดูนะว่ายวงเขาบ่ใหญ่จ้ะยายปาแกะไว้แล้วเนาะนะคะพอท่านได้ทำคลิปนะคะลืมจ้ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าได้ขนาดไหนเนาะ นี่นะคะ ขนุนต้นที่ยายปาให้ดูเมื่อกี้เนาะมันสุกแล้วนะคะพี่น้อง เห็นปะค่ะ เนื้อบางนะคะไม่มีกลิ่นนะคะหวานหอมกรอบเนาะคุณตาไม่เคยกินขนุนคุณตายังบอกว่าอร่อยเนาะนะคะคุณตากินได้เมื่อกี้เนาะ อืมอร่อย หวานหอมนะคะ คือไม่หวานเกินไปนะคะแล้วก็หอมนะคะเป็นพันธุ์ขนุนพันธุ์จำปีเนาะเขาบอกว่า ลูกใหญ่นะคะ ยวงใหญ่เนาะอันนี้นี่แบบ ที่ยายปามาเนี่ยยายมันแก่แล้วเนาะยายปาก็มาฟัน ให้ชาเกินไปเนาะเขาก็เลยได้ได้ขนาดนี้ก็ยังดีนะได้กินเนาะนะคะทุกปีไม่ได้กินจ้ะยายปาก็อยากจะรู้ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนเนาะยายปาก็เลย ไปไล่ฟัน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 นะคะ ที่ลูกที่ว่ามันบดีกินเอาออกเนาะนะคะลูกเล็กเกินเอาออก เอาลูกที่ไม่สวยเอาออกไปแล้วก็เอาลูกสวยๆไว้เนาะนะคะก็จะได้กินอันนี้ได้กินแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ขนุนนะคะ บ้านยายปาพี่น้อง จานใหญ่ๆเลยนะคะ กินมีกินบะแรงนะคะกินมีอ่อนๆเนาะเป็นขนุนพันธุ์จำปาที่ยายปาเขา ให้ยายปาช่วยซื้อเนาะยายปาก็ซื้อมาช่วงที่ยายปากำลังขึ้นบ้านปลูกบ้านเนาะกำลังลงเสาหลุมเสาเข็มเนาะ ยายปาก็เลยไปซื้อมาเพราะว่ายายปาก็ว่าขนุนเชือกคำโบราณเนาะเขาบอกว่าปลูกขนุนไว้คนค้ำคนคูณเวลาเราเดือดร้อนก็มีคนค้ำคนคูณเราเนี่ยเนาะ แล้วก็มะยมอะไรนะคนนิยมยกย่องอะไรเนี่ยเฟื่องฟ้าอะไรเงี้ยที่เป็นสิริมงคลเนาะยายปาก็หามาปลูกตามคำโบราณโบราณนะจ๊ะเนาะนะคะ เราเอามาปลูกเป็นคำอ่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยเนาะนะคะแล้วก็เราก็ได้กินด้วยเนาะนะคะเนี่ยนะคะ เนาะ มันหอมนุ่มนะคะพันนี้ อืม อร่อยจริงๆค่ะ ขอบอก นี่ลูกขนาดนี้เองนะลูกเล็กๆเองนะแล้วก็เน่าของปลายเนาะ พ่อยายปาคิดว่ามันยังไม่สุก เห็นว่าแก่แล้วแต่คิดว่าไม่น่าจะสุกไว ยายปาก็เลยไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวแล้วกลับมาเอ๊ะเดี๋ยวเดิน เดินหาผลไม้กินเนาะ ว่าจะทำคลิปเอ่อเก็บฝรั่งนะคะฝรั่งที่ยายปาห่อเนาะมาทันแล้วจ้ะ เก็บให้พี่สาวไปมั่งเก็บกินทุกวันทุกวันเนาะวันละลูกสองลูกเนาะหิวก็ไปเก็บกินจากต้นเลยนะคะไม่เด็ดมาแช่ตู้เย็นนะไปเก็บจากต้นเลยนะคะเขาก็จะมีความกรอบแล้วก็เราเก็บมาใหม่ๆเนาะมันจะมีความกรอบแล้วก็ มันจะเย็นน่ะ ฝรั่งพันกิมกิมจิกิมจูอะไรเนี่ยนะกิมจุงกิมจีอะไรเนี่ย เรียกมาถูกสักทีพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเดี๋ยวยายปาจะพาไปเก็บพุทรา เนาะพุทราบ้านยายปาตกปือดินพุทราพันธุ์จ้ะ ตกปือดินนะคะ อร่อยด้วยนะคะ อืมเอาอีกยง <laughs> อร่อยจริงๆพี่น้องอืม มาเด้อมากินด้วยกันพี่น้อง ยายปาจะแช่ตู้เย็นไว้เด้ นี่ก็เป็นพุทราพันธุ์เนาะนะคะบ้านยายปาเนี่ยตกปือดินเลยนะคะพุทราเนี่ยที่ตกนี่เก็บกินมาได้เลยจ้ะพี่น้องนอนนะคะปีนี้นอนเยอะเยอะเนาะเนี่ย ตกเต็มเลยนะเนี่ย ซุก นกก็นกไปก้อหน่อยเขาก็จะล่วงลงมานะคะล่วงลงมาก็เนี่ยนะคะไอ้ที่เป็นหนอนกินนะคะมันก็จะล่วงลงมานะคะ เดี๋ยวยายพายายปาจะเก็บนะคะ เก็บที่มันอยู่คาต้นนี่แหละจ้ะเนาะ เนี่ยนะคะ ลูกลูกอย่างเงี้ยก็จะไม่ร่วงนะคะเพราะว่ากำลังเหลืองๆเนี่ยจะไม่ร่วงเนาะนะคะ บ้านยายปาจะบ่ฉีดยานะคะเพราะว่า เราก็เนาะนกก็เยอะนะคะ ยายปาก็สงสารเขาเนาะเนี่ยตกปืนดินเลยนะคะนกกินพ่องคนกินพ่องเนาะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันพี่น้องดูตกปืนดินเลยค่ะตกปืนดินเลย ซาบ้านยายปา เนี่ยมีต้นนึงพี่น้องยายปาซื้อเม็ดมากินเนาะนู่นอยู่บนกกนู้นก็นักเลยพี่น้อง เดี๋ยวยายปาจะพาเก็บนะ มาพี่น้อง แกะขนุนเสร็จแล้วเราก็มาเก็บพุทราเนี่ยเนาะพี่น้อง จะอี้นอนมากินนะจ้ะถ้าเป็นลูกแบบนี้นะ อืม กรอบอร่อย อยู่ติดกับครัวเลยพี่น้องอืม โอ้ร่วงแล้ว เนี่ยร่วงก็บอกเก็บจ้ะจ้ะ บนต้นเต็มเลย เดี๋ยวจะโต๊ะไปแหกพี่น้อง นี่ เห็นบ่ค่ะ ตัวเตี้ยเนาะ ตรงใต้ต้นเลยพี่น้อง โอ้ยร่วงแล้ว ร่วงแล้วยายปาก็มาเก็บพี่น้อง พี่สาวยายปาชอบอยู่มากพี่สาวยายปาถ้ามานอนกับยายปานะ ตื่นเช้ามานี่แล้ว เก็บพุทรากิน มาเด้อมาเก็บพุทรากินกันเด้อพี่น้อง นะ ที่ล่วงก็ต้องเก็บมันพี่น้อง อันไหนที่มันมีหนอนอีกนะ ถ้ามือประจังอีกก็ล่วงเลยล่ะพี่น้อง ดกดก ดกคักดกเลยดกทุกปี ไปเลยเลย ไอ้ปลาก็คนกินท้อง เดินเหยียบพี่น้อง ต้องหา ต้อง กวาดกวาด เยอะเกินตกเยอะเกิน นอนที่นี่ มองไม่เห็นห้องไม่เห็นห้อง สูงโคตร ว่าจะหาอย่างมาสอยกินพี่น้อง ไหนบ่มีเดี๋ยวยายปลาก็จะไล่ ไล่ฟันออกเด้ ตัด ปลาบ้านยายปลาเก็บเข้าป่ากินได้เลยได้พี่น้อง ไอ้ที่ล่วงๆนี่นะ จับดูนี่บีบบีบดูได้พี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวยายปลาขอเก็บก่อนเด้อ จ้าพุทรายายปลาเก็บมานะคะได้หม้อซึ่งน้อยๆเนาะนะคะ ขนุนเนาะนะคะผลไม้บ้านยายปลาเองนะคะไร้ ปลอดสารพิษแน่นอนเนาะไม่มีสารพิษนะคะเพราะบ้านยายปลาเนี่ย จะบ่บ่ฉีดบ่ฉีดยาบ่ฉีดยาฆ่าแมลงเด็ดขาดเนาะนะคะเพราะว่าหนึ่ง สงสารนกสงสารหนูนะคะบ้านยายปลามีมีทุกสัตว์เรื่องยันงูด้วยพี่น้อง <laughs> ยันงูมันหลอกคาบใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเด้พี่น้องนะฮะยันงู แต่เขาก็บ่มาทำลาย ของไอ้อย่างเฮาหรือมา ทำลายเราเด้พี่น้องนะงูเขาก็อยู่ส่วนของเขาเนาะนะคะกลางคืนเขาออกหากินกบเขียดอีเขียดอีอย่างในในที่ยายปลานี่แหละเพราะว่ามันชื้นเนาะนะ เวลาน้ำค้างลงมันชื้นอีเขียดบ้านยายปาก็จะเยอะผิดปกติหน่อยนึงเนาะนะคะแล้วก็อย่างนึงทำไมมันเยอะนะเพราะว่ายายปาบ่บ่ได้ใส่สาร พิษอะไรอย่างทั้งสิ้นเนาะนะคะ คือปล่อยธรรมชาตินะคะมะนงมะนาวดกเต็มต้นนะน้อง แต่ยายปาก็มีวิธีที่หนึ่ง น้ำแกงน้ำต้มน้ำพริกอะไรเหลือเนี่ยยายปาจะมีกระป๋องเล็กๆนะยายปาก็จะเอาทั้งเปลือกผลไม้เอ่ยนะคะน้ำพริกน้ำแกงที่เหลือเทใส่ในกระป๋องเนาะแล้วก็เอาไปเทใส่นู่นต้นนึงแต่ใส่ห่างๆนะมดง่ามมันเยอะพี่น้อง เขาก็จะเป็นปุ๋ยนะ ยันเฮ็ดถึงหน้าเฮ็ดเฮ็ดโคนออกเด้อพี่น้องที่ยายปานะมียันเฮ็ดโคนเด้อพี่น้อง บ่อดจ้ะเนาะบ่อดนะคะผลไม้ยายปามาแต่ละปียายปาก็บ่อดเด้อพี่น้องนะ พุทรานี่ได้กินทุกปีบอกบ่อายแต่ปีที่แล้วนี่นะบ่มีหนอนเลยนะปีนี้หนอนเยอะเนาะแต่ก็ปล่อยเขาเนาะนะคะ นกนกก็ช่วยยายปาจิกหนอน <laughs> จิกหนอนด้วยจิกพุทราด้วยนะลวงตือปือดินเลยเนาะนะคะ อันนี้ยายปาก็ คัดสรรนะที่ว่ามันบ่ร่วงนะคะเด็ดจากบนต้นมาเลยนะคะ รับรองได้นะคะมาบ้านยายปานี่เก็บแล้วกัดใส่ปากได้เลยดกดกดกยังเขียวปื้อเลยนะ เห็นบ่มันไม่นอนนะคะถ้าเก็บจากต้นเนี่ย ไม่ต้องล้างเลยนะกัดใส่ปากกัดได้เลยเนาะ แต่ขนุนนี่ เก็บมาแล้วต้องมาผ่าก่อนนะพี่น้อง <laughs> มากัดยังพุทรามาได้เลย <laughs> เพิ่งกลับมาจากหาดจอมเทียนวันนี้พี่น้อง เจ็ดชั่วโมงขับรถกลับบ้าน ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเนาะออกจากหาดจอมเทียนนะคะ เดี๋ยวนี้มันมันสะดวกสบายรถปกติ มันมีมอเตอร์เวย์มาเลยนะคะมีเสียแล้วเสียค่าทางด่วนมาเนาะเข้ามา จะออกจากหาดจอมเทียนมาปุ๊บขึ้นทางปุ๊บเขาก็จะมีบัตรให้เราเราเรามาถึงที่เก็บผ่านทางเขาก็มีบัตรบัตรเอ่อเหมือนบัตรประชาชนนะให้เรา เป็นบัตรของกรมทางหลวงเนาะ พอมาสุดท้ายเลยนะคะที่เราจะลงอ่ะ เราถึงจะเสียนะคะเราลงตรงไหนก็ช่างมันจะมีด่านเก็บ ทุกด่านนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ พอเราสิ้นสุดระยะทางจากอันนั้นมาปุ๊บข้างนอกนี่ก็จะมีที่เก็บอ่าย่อยๆนั่นอีก อ่า สามสิบบาทเอ้ยสามสิบบาทสามสิบห้าบาทนะคะประมาณสองสองสองข้างเนาะ แต่รถบ่ติดเลยนะคะวิ่งยาวเลยคุณตาเบียดที่ร้อยยี่สิบร้อยสิบร้อยอิงนะ <laughs> ไปแวะอยู่เนี่ยนครอ่าอะไรนะ เอ่ออะไรเนาะนึกชื่อบ่ออกพี่น้อง <laughs> แวะกินแวะกิน ซื้อของกินกันแวะเข้าห้องน้ำนะคะแล้วขับเลยมามา นุ่นมาจอดเอ่อ เข้าเดินในห้างเล่นกันอยู่ในห้างนี่พักนึงเนาะ เป็นชั่วโมงอะ <laughs> ถึงกลับบ้านกันดิพี่น้อง ถึงกลับมาถึงกลับมาถึงก็เก็บข้าวเก็บของและเข้าตู้เย็นเสร็จกันเนี่ยไปเก็บผลไม้นะคะ ผ่าขนุนแกะขนุนพี่น้อง นะคะก็เลยมาทำคลิปเนาะนะคะเนี่ย ถ้าเราคนเฒ่าคนแก่เนาะคำโบราณโบราณว่าตีนมือบอนนี่ไอ้อย่างกับบ่อดจ้ะพี่น้อง ยายปาหว่านผักชีขึ้นเขียวปื้อเลยพี่น้องยายปาบ่อยู่สองวัน <laughs> ยายปาบ่มีใครรดน้ำยายปาบ่บอกใครยายปาไปไปเที่ยวยายปาบ่บอกใครเลยพี่น้อง ยายปาก็เนื้อโอ้เขาต้องเหี่ยวแน่นอนเนาะ แล้วทีแรกก็ว่าจะไปสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยพี่น้องคุณตานึกไงบ่ฮู้ บ่อยากอยู่นะอยากกลับบ้านคิดถึงบ้านนะเออเปิ้ลเป็นคนชวนยายปาไปเด้พี่น้องเออ ชวนยายปาไปแต่ชวนยายปากลับไปแค่สองคืนสองคืนสองวันเนาะ ชวนกลับได้เล่นน้ำแค่หนึ่งวันเองพี่น้อง <laughs> ไปนอนอยู่ชายหาดริมชายหาดแล้วไปเล่นน้ำช่วงบ่ายเนาะ อืม แล้วก็พอตกกลางคืนก็พากันกลับเลยพี่น้อง นอนคุยกันไปคุยมาที่แรกว่าจะไประยองพอตกเช้ามาบอบอระยองแล้วเนาะพานกลับเตอะ <laughs> กลับมายายปารีบวิ่งเข้าไปดูในสวนผักชียายปาพี่น้องยายปาว่านผักชีตามภาษีตามภาษา บ้าบ้าบอพี่น้องเอ้ยเขียวปือเลย <laughs> นะเดี๋ยวยายปาจะพาไปชมพี่น้องเดี๋ยวรออีกหน่อยนึงก่อนรอให้เขาขึ้นยาวอีกนิดนึงเนาะ เอาคลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะ มาเด้อมากินขนุนพุทราด้วยกันค่ะ ผลไม้ในบ้านยายปาเองจ้า ไรปลอดสารพิษนะคะปลอดสารพิษจ้า พุทราพันธุ์ค่ะปีนี้หนอนเยอะนะพี่น้องยายปาบ่ได้ ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะปล่อยตามธรรมชาติจ้า นี่ก็ขนุนนะคะขนุน พันธุ์น่ะดอกจำปีจำปาอะไรเขานะคะที่เขามาขายให้ยายปาเนาะนะคะ รสชาติหอมหวานอร่อยไม่มีไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นเนาะนะคะมีกลิ่นอ่อนๆบางๆนะคะ เพราะว่าคุณตากินได้เนาะนะคะถ้าคุณตาไม่กินนะแปลว่ากลิ่นแรงมากเนาะนะคะ